วันนี้ฉันอยากแสดงคุณรูปนี้ เห็นนีไฟไหม นีไฟ และลีไฮ เลแมน และเลมิโอ และโซรัมกำลังต่อเรือนะ เรือใหญ่ <coughs> ฉันอยากแสดงคุณรูปนี้ เพราะว่าเราต้องจำว่านีไฟมีเงิน ไม่ใช่เงิน งาน มีงานใหญ่ งานลำบาก นีไฟต้องต่อเรือ แต่ว่านีไฟมีปัญหา เลแมนและเลมิโอไม่อยากช่วย และเลแมนและเลมิโอไม่สุภาพมากจังเลย และเกลียดนีไฟและพ่อ เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าสถานการณ์นั้นยากกว่าต่อเรือจริงๆ กับเรือ นีไฟไม่สามารถไปซื้อเครื่องมือ ต้องทำเองนะ ลำบากด้วย โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องจำสิ่งนี้เมื่อเราอ่านข้อนั้น ข้อนี้ โอเค ข้อ 52 และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้านีไฟกล่าวหลายเรื่องแก่พี่ๆ ข้าพเจ้า ถึงขนาดที่พวกเขายอมจำนน และไม่สามารถโต้แย้งข้าพเจ้าได้ ทั้งพวกเขาไม่กล้าจับข้าพเจ้า หรือแตะต้องข้าพเจ้าด้วยนิ้วมือพวกเขา แม้เป็นเวลาหลายวัน บัดนี้พวกเขาไม่กล้าทำอย่างนี้ เกลือกพวกเขาจะเหี่ยวเฉาไปต่อหน้าข้าพเจ้า พระวิญญาณของพระผู้เป็นเจ้าทรงพลังฉะนั้น และได้ทรงกระทำแก่พวกเขาดังนั้น โอเค เลแมนและเลมิโอไม่กล้าแตะต้องนีไฟ เกลือกจะเหี่ยวเฉา และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือพระเจ้าตรัสแก่ข้าพเจ้า จงเหยียดมือของเจ้า ใช่ไหม ออกไปยังพี่ๆเจ้าอีก และพวกเขาจะไม่เหี่ยวเฉาไปต่อหน้าเจ้า แต่เราจะทำให้พวกเขาสะดุ้ง พระเจ้าตรัส และเราจะทำกันนี้เพื่อพวกเขาจะรู้ว่าเราคือพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือข้าพเจ้าเหยียดมือข้าพเจ้าออกไปยังพี่ๆข้าพเจ้า และพวกเขาไม่เหี่ยวเฉาไปต่อหน้าข้าพเจ้า แต่พระเจ้าทรงทำให้พวกเขาสั่น แม้ดังพระดำรัสที่พระองค์ได้รับสั่งไว้ และบัดนี้พวกเขากล่าว เรารู้แน่ชัดว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเจ้า เพราะเรารู้ว่าเป็นเดชานุภาพของพระเจ้าซึ่งทำให้เราสั่น และพวกเขาทรุดตัวลงต่อหน้าข้าพเจ้า และกำลังจะนมัสการข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมให้พวกเขาทำ โดยกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นน้องของพี่ แท้จริงแล้วแม้น้องชายของพี่ ดังนั้นจงนมัสการพระเจ้า พระผู้เป็นเจ้าของพี่ และให้เกียรติบิดาของพี่และมารดาของพี่ เพื่อวันเวลาของพี่จะยืนยาวในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของพี่จะประทานให้พี่ นีไฟสอนอีกนะ นีไฟไม่เอาพี่นมัสการท่าน ไม่เอา นีไฟเก่งนะ และเราเห็นว่าพระบิดาทรงช่วยนีไฟและทรงช่วยเลมันและเลมูเอลด้วย สอนพวกเขาว่าพระผู้เป็นเจ้ามีอยู่จริง มีจริงพูดได้ยังไง พระผู้เป็นเจ้ามีพระชนม์และรู้จักกับพวกเขาและไม่ไกล พระผู้เป็นเจ้าใกล้ๆ และรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่โน้น พวกเขากำลัง well, นีไฟกำลังพยายามต่อเรือ เพราะว่าพระเจ้าสั่ง รับสั่งท่านทำสิ่งนั้นนะ โอเค เราเสร็จกับบทที่ 17 เพราะฉะนั้นฉันจะเห็นคุณอีกไม่นานที่บทที่ 18 โอเค และฉันหวังว่าคุณจะมีวันหลายวันนั้นที่ดีมากนะ หวังว่าคุณจะมีความสุขนะ โอเค โชคดีนะคะ